โดยบุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับก็โพสต์ Facebook เตือนพรรคประชาธิปัตย์อย่าทำตัวเป็นขี้แพ้ชวนตีนะครับและก็ผ่านหาเรื่องหลังจากไม่ชนะการเลือกตั้งมากว่า 20 ปีครับ นายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ส่วนตัวโดยเปรียบเปรยว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่พ่ายแพ้การเลือกตั้งมาโดยตลอดและการที่บอยคอตการเลือกตั้งเป็นการแพ้แล้วผ่าน ส่วนการออกมาก่อความไม่สงบขัดขวางผู้อื่นไม่ให้ลงรับเลือกตั้งเรียกว่าขี้แพ้ชวนตี ส่วนการประกาศปิดกรุงเทพนั้นถ้าทำด้วยความหวังดีกับประเทศชาติจริงคนที่เดือดร้อนยังพอจะเข้าใจได้ แต่เหตุผลที่อ้างว่าแพ้เพราะเพื่อไทยโกงจึงไม่ยอมลงเลือกตั้งนั้นต้องย้อนไปดูสถิติเมื่อ 20 กว่าปีที่ผ่านมาว่าพรรคประชาธิปัตย์เคยชนะใครบ้างหรือไม่ โดยนายพานทองแท้มองว่ายุทธการป่วนเมืองปิดกรุงเทพและขัดขวางการเลือกตั้งทำได้ดีที่สุดก็แค่ชนะศึกแต่ก็แพ้สงครามโดยสามารถทำให้ไม่มีการเลือกตั้งในเร็ววันนี้ได้ แต่หากพรรคประชาธิปัตย์กลับมาลงเลือกตั้งอีกเมื่อใดก็จะถูกประชาชนสั่งสอนอย่างสาสม เนื่องจากนายสุเทพและนายอภิสิทธิ์ที่ไม่เชื่อผู้ใหญ่ในพรรคที่ให้สู้ทางการเมืองกันแบบตรงไปตรงมารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแต่กลับเลือกใช้ยุทธศาสตร์รวมกันเดินแยกกันตีอย่าคิดว่าคนไทยจะรู้ไม่ทัน หากม็อบป่วนเมืองสร้างความเดือดร้อนเท่าใดพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องรับผิดชอบมากเท่านั้น นอกจากนี้ครับในโพสต์ยังระบุว่านายสุเทพและนายอภิสิทธิ์คิดได้อย่างไรว่า หากม็อบทำให้ประชาชนเดือดร้อนคนจะยิ่งออกมากดดันให้นายกลาออกแต่ในความเป็นจริงกลับยิ่งทำให้คนยิ่งเกลียดพรรคประชาธิปัตย์และยิ่งเห็นใจนายกปูมากขึ้นเพราะเป็นผู้หญิงแท้ๆกลับยอมถอยเสียจนแทบจะไม่มีที่ยืน อย่าลืมว่าคนไทยขี้สงสารและเห็นอกเห็นใจผู้ถูกรังแก และเชื่อว่ากระแสจะตีกลับเร็วและแรงอย่างแน่นอน ทั้งนี้มองว่าการนำม็อบมาปิดกรุงเทพของนายสุเทพและนายอภิสิทธิ์นั้นชนชั้นอำมาตย์ชนชั้นสูงและชนชั้นกลางจะไม่ได้รับผลกระทบ แต่ชนชั้นรากหญ้าที่ต้องหาเช้ากินค่ำจะเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส และเขาเหล่านั้นจะต้องกลับเอาคืนอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็ว นายพานทองแท้ย้ำนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์จะต้องรับผิดชอบจากการกระทำในครั้งนี้แม้จะขัดขวางการเลือกตั้งได้สำเร็จแต่เมื่อใดก็ตามที่ประเทศกลับเข้าสู่การเลือกตั้งและประชาธิปัตย์กลับมาลงสนามเมื่อใดประชาชนชาวไทยก็จะออกไปเลือกตั้งกันจำนวนมากเพื่อสั่งสอนพรรคประชาธิปัตย์ที่หาเสียงด้วยวิธีป่วนเมืองสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านและทำตัวเป็นขี้แพ้ชวนตีครับ